ที่ตรวจเจอนะหนึ่ง เป็นผงเขียวขาว แล้วก็รวมถุงพลาสติกด้วยถูกต้องไหมนี่นี่ของที่เราเห็นนะนะเออสอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดเจ็ดถุงนะแต่โดย มียาเป็นเม็ดๆเนี่ยไม่รู้อะไรในสองอย่าง อ่าพี่บอลพี่บอลถือไว้ หนึ่งสองสามอ่านี่ห้าถุง อ่าน้องดูถูกต้องไหมตรงตามนี้นะอ่านไว้ คือมีถุงข้างในเป็นอยู่ในโถส้วมถูกต้องไหม
ใช่
อ่าเป็นถุงโดยเราคนที่ในที่บ้านเราเป็นคนชี้พวกพี่ไม่ได้ปรักปรำโดยพวกพี่ตรวจสอบดู อยู่ในโถส้วมเป็น ผงเขียวขาวรวมทั้งถุงพลาสติกอยู่ในถุงจำนวนห้าถุงหนึ่งถุงอ่านับไปดูอ่าพวกเราถือไว้ สองถุง นี่ก็เม็ดขาวแล้วก็ถุงพลาสติก นี่ก็เม็ดขาวถุงพลาสติกสามถุง นี่เม็ดขาวถุงพลาสติกสี่ถุงนี่เม็ดขาวนี่นะ นะ
ครับ
ถูกต้องนะน้องนะน้องชื่ออะไร
เป็นนะ
ไอเบนชื่อจริงชื่ออะไร
ปาเม่นะ
ปรเมศปรเมศนะอ่ะปรเมศ สี่ถุงนี้ลักษณะคล้ายๆกันคือ มีถุงมีผงเขียวขาวแล้วก็ต้องมีถุงพลาสติกอยู่ข้างในถูกต้องไหมสี่ถุงนี้ อ่า ถุงที่ห้าเป็นลักษณะ ถุงขาวแล้วก็มีหลอด แล้วก็ปนเปื้อนไปด้วยผงเขียวขาวเล็กๆน้อยๆถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถุงที่ห้าปรเมศถูกต้องนะอ่าตรงที่ในโถส้วมที่เห็นนะ
ครับ
ไม่ได้ปักปามนะโอเค
แต่คือให้ให้ที่ให้ไปชี้เมื่อกี้ก็คือไม่ใช่ของผมนะ
อ่าอ่าส่วนจะใช้ไม่ใช่พี่ไม่ได้ยังไม่ได้บอก และถุงที่หก เป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดยาสีชมพูถูกต้องไหม เป็นสี่เม็ด อ่า มีถุงที่หกอันนี้มีถุงละสี่ สามอ่าถุงที่หกถุงที่หกเป็นเหมือนเม็ดยาแล้วล่ะ เม็ดอะไรไม่รู้แต่มันเป็นเม็ดสีชมพูสี่เม็ด ถุงที่เจ็ดเป็นเม็ด เป็นเม็ดสี่เหลี่ยม มีจำนวน หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเม็ดนะ
ครับ
เม็ดมีอักษร มีอักษรดูไม่ออกมันเป็นลักษณะเป็นลายๆอ่ะ นะเป็นเหมือนตาอะไรนะ
เนี่ยขอสลัก
มีมีสลอกหน้าหลังนะ ห้าเม็ด อ่าทวนนะครับถุงที่อยู่ในโถส้วมมีเจ็ดถุงถุงแรกเป็นลักษณะเป็นเม็ด สี่เหลี่ยมสีเหลืองๆประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าเม็ดอ่าเม็ดที่ถุงที่หนึ่ง ถุงที่สองเป็นเม็ดเหมือนกันคล้ายๆสีชมพูเป็นประมาณสี่เม็ด ถุงที่สามเป็นลักษณะถุงแล้วก็คล้ายๆถุงเปล่าแล้วมีหลอด มีถุงที่สาม ถุงที่สี่เป็นลักษณะมีผงสีขาวในแล้วก็มีถุงพลาสติกอยู่ข้างในด้วย ถุงที่สี่ถุงที่ห้ามีผงขาวอยู่ข้างในแล้วถุงพลาสติกอยู่ข้างใน ถุงที่หกมีผงขาวอยู่ข้างในมีถุงพลาสติกอยู่ข้างใน ถุงที่เจ็ดมีผงขาวอยู่ข้างในและพลาสติกอยู่ข้างในรวมเป็นเจ็ดถุงนะปรเมศนะที่ไปชี้นะโอเคตรงกันนะครับ อ่าพี่จัดนี้ได้มาแล้วอ่าพี่พี่ให้ปรเมศเป็นพยานเอาใส่ถุงไว้เป็นเจ็ดถุงอ่านี่เลยฮะ แล้วก็มีถุงเปล่าอีก จำนวนอีก สองถุงแต่มีผงขาวๆอยู่เนี่ย ในเจ็ดถุงนั้นรวมอีกถุงเปล่าอีกคล้ายๆผงขาวอีกเป็นถุงที่แปดกับถุงที่เก้านะ เนี่ยนี่มีผงแล้วก็ขาวๆอยู่นิดนึงแล้วก็นี่คือถุงคล้ายๆถุงเปล่าเอาเก้าถุงใส่เข้าไปในถุงใหญ่นะอ่านี่เก้าถุงใหญ่อ่า อ่านี่นี่ขั้นตอนแรก อ่าขั้นตอนต่อมานะครับ